พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ1ชั่วโมงดีๆที่ผมธัญนพตระกูลโชคดีจะพาคุณผู้ชมนะครับไปศึกษาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆนะครับและประวัติของพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงจากทั่วทั้งประเทศครับในรายการพระเครื่องเมืองสยามโดยสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับวันนี้เรายังคงอยู่กันที่ศูนย์พระเครื่องสุขอนันต์ปาร์คจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งแน่นอนครับที่นี่ก็มีผู้เชี่ยวชาญที่มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ต่างๆนะครับมารวบรวมตัวกันไว้ที่นี่ซึ่งเรานะครับจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกไปแบ่งปันประสบการณ์กับพวกเขาเหล่านั้นกันครับและวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเราจะนำเสนอเรื่องราวของลูกศิษย์หลวงปู่ย้อยนะฮะวัดอัมพวันซึ่งท่านเนี่ยเป็นองค์เดียวนะครับที่สืบทอดวิชาในการเขียนยันมานะครับนั่นก็คือหลวงพ่อจักรวัดชุ้งนั่นเองครับโดยผู้เชี่ยวชาญคุณเหน่งรงท่อครับสวัสดีครับพี่เหน่งครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมพี่เหน่งครับวันนี้ก็คือจะมานำเสนอเรื่องราวนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นลูกศิษย์คนเดียว
ใช่ครับองค์เดียว
นะฮะ คือเรื่องราวท่านน่าสนใจยังไง
ใน ประวัติของหลวงปู่ย้อยเนี่ย
ครับผม
ท่านไม่เคยมีลูกศิษย์อื่นใดนอกจากหลวงพ่อจักรนี้องค์เดียว
ทำไม ท่านไม่รับหรือว่าไง
ท่านหลวงพ่อจักรเคย บอกให้ผมฟังว่าหลวงปู่ย้อยบอกข้าไม่เคยสอนใครข้าสอนไม่เป็น
ครับ อ๋อ
แต่ที่นี้ว่า ที่รับหลวงพ่อจักรเป็นลูกศิษย์เพราะว่า
อืม
หลวงพ่อเนี่ยบวช
ครับผม
เริ่มจากบวชเป็นเณรตอนอายุ 19แล้วก็ได้มา
ครับ
บวชเป็นเณรอยู่วัดบ้านโดนอำเภอหนองแซงสระบุรี
ครับ อืม
อายุ 19แล้วก็
อืม
เดินทาง
ครับ
มาขออยู่ปฏิบัติรับใช้หลวงปู่ย้อย
อ๋อครับก็คืออยู่กับหลวงปู่ย้อยมาหลายปีมากนะฮะ
ครับ
ปฏิบัติรับใช้มา
แล้ว ในระหว่างนั้นเนี่ย ที่ท่านเป็นเณรเนี่ยท่านก็ชอบ
ครับ
ศึกษาแบบพวกอย่างนี้เหมือนกัน
อ๋อ
หลวงปู่ย้อยก็เลยเมตตา
ครับผม
เวลาจะทำวัตถุมงคลจะลงตะกรุดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ฮะ
มักจะเรียกเณรจักร
มาช่วยเสมอ
มาช่วยเสมอ
ครับผม
หยิบแผ่นให้มั่ง
อืมอืมอืม
ตีเส้นให้บ้างอะไรเงี้ย
ครับผมเหมือนกับว่าหลวงพ่อเนี่ยคงเห็นความตั้งใจจริงถูกไหมฮะ
ครับ
คือเห็นว่าสามเณรจักรเนี่ย
ครับ
มีความตั้งใจแล้วก็มีการเรียนรู้เรื่องพวกนี้
ครับ
แบบที่รวดเร็วประมาณนี้เพราะว่าหลวงพ่อมีความสนใจอยู่แล้ว
ก็ ใช่ครับ
นะก็เลยรับเป็นลูกศิษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นับได้ว่าหลวงพ่อจักรเนี่ยท่านเป็นองค์เดียวเลยปัจจุบันนี้ที่สืบทอดวิชาการเขียนยันต์จากหลวงพ่อย้อยถูกไหมฮะ
ครับ ถูกครับ
ครับผมโอ้โห นะฮะ
เหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วครับ
ครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ท่านอายุเท่าไหร่ฮะ
62 ปีครับ
ครับผมซึ่งท่านก็ยังรับญาติโยมอยู่ปกติ
ยังต้อนรับอยู่ที่วัดชุ้งครับผม
ครับผมอ๋อ คุณผู้ชมถ้าเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องราวของท่านกัน
ได้ครับ
นะรวมถึงดูวัตถุมงคลหากคุณผู้ชมดูแล้วศรัทธาก็ไปกราบไหว้ท่านได้เลยที่วัด
ใช่ครับเชิญ
ถามก่อนวัดชุ้งอยู่ที่ไหนยังไง
อยู่อำเภอเสาไห้
ครับผม
จังหวัดสระบุรีครับ
อืม
จากสี่แยกบายพาส ตรงไปก็ประมาณสัก ไม่เกิน6 กิโลก็จะถึงวัด
ครับอ๋อไม่ไกลไม่ไกลนะ
อยู่
ก็สะดวกสบาย
ตรง หลังวัดท้ายวัด
ครับ
ระหว่างท่าน้ำแม่น้ำป่าสักนะครับ
อา
วัดอัมพวันกับวัดชุ้งเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกันเลย
อ๋ออืมๆเอาแล้วครับแหม่
จะอยู่ตรงข้ามกันครับเห็นทั้งสองวัด
มาที่เรื่องราวของท่านเลยดีกว่านะครับหลวงพ่อจักรในประวัติท่านคร่าวๆเป็นไงครับ
ได้ ครับเดิมท่านเป็นคน บ้านโดนอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี
ครับ
เกิดปีพ.ศ. 2489 ระหว่างนั้นก็ อยู่จนอายุครบบวชเริ่มบวชเป็นสามเณร
อาครับก็ก่อนบวชพื้นเพครอบครัวท่านทำอะไรครับ
ใน ก็ทำนา
อ๋อครับผม
เป็นเกษตรกรครับ
เป็นเกษตรกรครับผมครับ
ก็หลังจากนั้นก็
บวชเณร
บวชเณ
ครับผม
รที่วัดบ้านโดน ในปี
อืม
ตอนอายุ19นะครับ
ครับ
ตอนปีพ.ศ. 2517 พอบวช ได้1 ปีปีรุ่งขึ้นปี18ด้วยความที่หลวงพ่อจักร ท่านมีความ นับถือหลวงปู่ย้อยแต่เดิมอยู่แล้ว
ครับ อืมๆ
ก็เลยเดินทางมา จำวัดอยู่ที่วัดอัมพวันตั้งแต่ปี 18เป็นต้นไปเลย
อืมที่บอกว่าท่านก็ อ๋อแล้วก็มารับใช้
ครับก็อยู่
ครับผม หลวงปู่ย้อยอืม
หลังจากนั้นก็ พออายุครบ 21ในปีพ.ศ.
ครับ อืมๆครับ
2519 ก็เปลี่ยนสถานะเป็นพระภิกษุครับ
คือครบบวชพอดี ครับผม
ก็อยู่รับใช้หลวงปู่ย้อยมาตลอด
อ๋อครับแล้วท่านเป็นไงมาถึงได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดชุ้งอะไรได้ยังไงครับ
คือ หลังจากอยู่ปฏิบัติรับใช้หลวงปู่ย้อย
อืม
มาจนถึงปีพ.ศ. 2521 เนี่ย
ครับ
หลวงปู่ย้อยก็เริ่ม มีอาการอาพาธ
ครับ
ต้องเข้ารับการรักษาตัวอยู่ใน โรงพยาบาลเปาโลที่กรุงเทพ
ครับ
ระยะนั้นน่ะ
อืม
ก็เมื่อหลวงปู่ย้อยไม่ได้อยู่วัด
ครับผม
หลวงพ่อจักรก็ข้ามเรือ
ครับ
มาอยู่ที่วัดชุ้งซึ่งวัดชุ้งน่ะเป็นวัดที่
อ๋อ
ถือว่ามีหลวงปู่เรือง
ครับผม
เป็นเจ้าวาดในสมัยนั้นนะครับเป็น
อ๋อ
พระกรรมวาจาจารย์ก็คือเป็นอาจารย์อีกรูปหนึ่งเหมือนกัน
ครับ อืมครับผม
ท่านก็เลยข้ามเรือมาปฏิบัติหลวงปู่เรืองต่อซึ่งอายุก็80กว่าเหมือนหลวงปู่ย้อยเหมือนกัน
อา โอ้เหรอครับครับผมครับผม
ก็อยู่ดูแลหลวงปู่เรือง
อืม
ตามสิทธิ์ที่ปฏิบัติรับใช้ครูบาอาจารย์ครับ
ครับครับผม
จบจนกระทั่ง หลวงปู่ย้อยมรณภาพ
ครับ
ครับท่านก็เลย ชาวบ้าน
อืม
ด้วยลูกศิษย์ลูกหา
อืม
มา ชื่นชอบในจริยวัตรปฏิบัติของหลวงพ่อจักรท่านเป็นพระพูดน้อย
อืม ครับ ครับผมอ๋อ
แล้วก็ถือกรรมฐานเป็นกิจ
ครับ
คืออยู่แต่ในโบสถ์จนสมัยโบราณเนี่ยด้วยความที่หลวงพ่อจักรท่านเป็นพระที่รูปร่างไม่สูงนัก
ครับ ครับ
ตัวเตี้ยๆตัวน้อยๆ
อืมๆๆ
ชาวบ้านก็เรียกหลวงพ่อว่าหลวงพี่น้อย
อ๋อ
หลวงพี่น้อยโบสถ์เก่าฉายาท่านที่ชาวบ้านจะรู้จักกันมากกว่าชื่อหลวงพ่อจักร
ครับผมครับผม อ๋อคนในพื้นที่คนในพื้นที่
ครับเพราะว่ามาทีไรเนี่ย
อืม
นอกจาก ขึ้นไปนมัสการหลวงปู่เรืองบนกุฏิแล้วเนี่ยถ้าจะหา
ครับ
หลวงพ่อจักรจะต้องไปที่โบสถ์เก่า
อ๋อ
เพราะนั่งท่านกรรมฐานทั้งวันทั้งคืน
อยู่ในนั้นครับผมอืม
ครับทั้งวันทั้งคืน จะไม่ค่อยขึ้นมาบนศาลา
ครับแล้วเป็นไงมาไงท่านถึงมาเป็นเจ้าอาวาสวัดชุ้งได้ปัจจุบันนี้เป็นเจ้าท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดชุ้งถูกไหมครับเป็นไงมาไงครับ
ครับเป็นเจ้าวาดวัดชุ้งก็หลังจาก สิ้นบุญหลวงปู่เรืองแล้ว
อาครับผม ครับ
ชาวบ้านก็ร่วมใจกัน
อ๋อให้ท่านเป็นเจ้าอาวาสด้วยความศรัทธานั่นเอง
นิมนต์ท่านเป็นครับ ใช่ครับ
นะฮะท่านเป็นเจ้าอาวาสมากี่ปีแล้วครับถึงปัจจุบันนี้
อ่า
ประมาณพี่
เกินประมาณร่วมๆ30 ปีแล้ว
โอ้เหรอครับครับผมนะฮะก็ถือได้ว่าคือฟังประวัติท่านคร่าวๆเนี่ย ท่านอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์มาตลอดเลยนะถูกไหมตั้งแต่บวชเณรเลยนะ
ใช่ครับตั้งแต่อายุตั้งแต่เป็นเณรเลย
แล้วไม่ได้เคยสึกเลยถูกไหม
ครับผม
ก็บวชเณรปุ๊บแล้วก็ไปบวชพระแล้วก็อยู่มาเป็นเจ้าอาวาสจนถึงปัจจุบันนี้
ใช่ใช่ครับ
โอ้โฮนี่หายากนะ
ครับสมัยนี้ครับ
หายากนะครับครับผมนะฮะเอาล่ะครับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลของท่านมา
ครับผม
ทำไมวัตถุมงคลท่านน่าสนใจยังไง
คือ ด้วยจริยวัตรของหลวงพ่อเนี่ย
อืม อืม
ในยุคเริ่มต้นก่อน
ครับผม
ท่าน ด้วยความท่านเป็นพระที่เคารพในครูบาอาจารย์สมัยอยู่กับหลวงปู่ย้อยท่านก็จะไม่ยุ่งเรื่องพระเรื่องวัตถุมงคล
อืม ครับผมเพราะว่าอาจารย์ท่านทำอยู่
ใช่
ครับ
แล้วพอมาดูแลหลวงปู่เรืองหลวงปู่เรืองก็จัดเป็นพระเกจิอาจารย์ในสมัยนั้นกันเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่ย้อย
อืม ครับผม
ท่านก็ให้เป็นหน้าที่ของหลวงปู่เรืองไป
ครับผม
ท่านก็จะ
คอยช่วยเฉย
ครับจะอยู่แต่นั่งกรรมฐานอยู่แต่ในโบสถ์เก่าแล้วก็เกิดความคิดว่า
ๆอา
ในโบสถ์เก่ามีพระประธาน โบราณอายุร่วม400 ปี
ครับผม
เนื่องจากกรมศิลปากรมาขึ้นทะเบียนไว้
อืม อา
ท่านก็มีความคิดว่าอยากจะสืบทอดพระพุทธศาสนาในภายหน้า ท่านก็เลยใช้เวลาว่างหลังจาก กรรมฐาน แกะแม่พิมพ์พระพิมพ์
ครับผมอ๋อเหรอครับ
ด้วยตัวเองปั้นดินแกะ ทำแม่พิมพ์เอง
อ๋อเป็นพระเครื่องหรือเป็นพระบูชาหรือยังไงครับ
เป็นพระเครื่องครับเป็นพระ
ครับผมมีให้ดูไหมมีให้ดูไหม
มีครับ
ไหนขอดูเลยครับขอดูเลยเนี่ยนะครับ
แถวนี้ครับ ครับ ปี
อ๋อก็คล้ายๆขุนแผนใช่ไหม
2523 ใช่ครับสมัยนั้นก็ต้องเรียกว่าเป็นการล้อพิมพ์ตามโบราณที่เคยเห็นกันนะครับแต่ท่านทำเอง
อืม อ๋อแต่ว่าองค์พระเนี่ยก็คือเป็นพระที่จำลองที่ท่านแกะด้วยตัวท่านเอง
ด้วยตัวเอง
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปในโบสถ์ที่อายุ400ปีถูกไหม
ครับผมหลวงปู่ใหญ่ครับผม
ครับผมอ๋อนี่เขาเรียกอะไรหลวงปู่ใหญ่เป็นพระพุทธรูป
หลวงปู่ใหญ่ ครับ เป็นพุทธรูปโบราณ
อืม ครับผมอาท่านแกะแล้วไงต่อ
ปูนปั้น หลังจากนั้นก็เมื่อท่านแกะแม่พิมพ์เสร็จ ท่านก็ ทำผ
ครับผม
งก็โดยการหมักดินส่วนหนึ่งแล้วก็มีใบลานเก่า
อืม
ละแวกวัดมีใบลานเก่าท่านก็นำใบลานเก่ามาจารอักขระพระคาถาต่างๆ
ครับ อืม ครับผม
ที่ท่านได้
ร่ำเรียนมา
ศึกษามาจากหลวงปู่ย้อย
ครับผมอา
แล้วก็ส่วนหนึ่งจากหลวงปู่เรืองเนี่ยท่านก็นำมาจารใส่อักขระ
เรืองครับผม ครับ
ใส่ในใบลาน
อา
จากนั้น ตามพิธีกรรมของหลวงพ่อเสร็จเนี่ยหลวงพ่อจะพี
ครับผม
เผาพีใส่ในบาตรเพื่อ
เผาใบลานเนี่ยเหรอครับ
ทำให้เป็นผงใบลานครับ
ให้เป็นผง คือลักษณะคล้ายๆแบบเหมือนกับที่ทำผงพุทธคุณแหละแต่ท่าน adapt เปลี่ยนมาเป็นใบลานถูกไหม
เป็นใบลานใช่
เขียนลงไปบนใบลานเลย
ครับ
พอใบลานนี่ใบลานแห้งหรือใบลานสดหรือไงครับ พอมี
ที่ผมเคยเห็น
ครับ
จะเป็นใบลานแห้ง
แห้ง
ครับ
คือถ้าไม่เก็บใบลานมาตากให้แห้งก่อน
ครับแล้วก็จานใช่
แล้วก็เขียนลงไป แล้วจานด้วยอะไรฮะ
เป็นเหล็ก
ด้วยเหล็กหรือว่าปากกา
เป็นเหล็กครับ
อ๋อเป็นเหล็กจาน
ที่ผมเห็นนี่เป็นเหล็กนะเป็นรอยเหล็ก
อ๋อครับผมได้ยินเท่านี้ก็น่าสนใจแล้วนะ
ครับผม
อ่ะเรามาดูพระกันครับผม
ครับผม
เริ่มจากรุ่นที่บอกเมื่อสักครู่นี้นี่ฮะเป็นไง
เป็นพิมพ์พระขุนแผนพิมพ์ใหญ่
ครับผม
ซึ่งพิมพ์เนี้ยพิมพ์ห้าเหลี่ยมเนี่ย รวมทั้งทาทองทั้งไม่ทาทองไม่น่าจะเกิน10 องค์
ครับผมโอ้โหน้อยมากเลยนะฮะ
เพราะหลวงพ่อว่า ใหญ่ใหญ่แล้ว
ครับ อืม
เวลาเผาแล้วแตก
ครับผมครับ
ท่านเลยทำได้แค่นั้นแล้วก็เปลี่ยนพิมพ์ใหม่
แค่นี้ นะฮะ ครับผม
ท่านก็แกะพิมพ์ใหม่ไปเรื่อย
อันนี้ก็เหมือนกันถูกไหมฮะแต่ว่าไม่ได้ทาทอง
เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นใช่เป็นเนื้อมีดินมีสุกไม่สุกอย่างเงี้ยครับ
ครับ ฮะแต่เห็นมีเนื้อทองทองอยู่นี่คือจะเกิดจากเป็นทองเอาไปแปะหรือว่าอยู่ในเนื้อฮะเนี่ยเห็นเป็นทองทองเนี่ย
น่าจะ โดนมือจับอะไรเงี้ยครับเวลาหลวงพ่อท่านทา
อ๋อ ครับผมอาจจะไปติดไปอะไรครับผมคือถ้าอาจจะทาทององค์นี้แล้วติดอยู่ที่นิ้วไปจับอีกองค์ก็ติดครับผม
ก็ ใช่ครับ ครับ
อ่ะ นี่ฮะ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะฮะ ก็มีหลายสี
แต่ว่า ใช่
ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิการเผา
ใช่ครับผ่านไฟผ่านมากผ่านน้อย
ครับด้านหลังมีอย่างนี้ทุกองค์ไหม กันเพราะเห็นบางองค์ไม่มีนี่
พิมพ์ บางองค์ก็มีจานบางองค์ก็ไม่ได้จานแต่ถ้า
ไม่มีแล้วแต่
ทุกองค์ถ้ามีจานคือการจานเปียกเท่านั้น
ครับผม
จานแต่เดิม
ครับผม ในขณะที่ยังไม่แห้งกดมาแล้วก็จานเลย
ใช่ ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีน้อยหน่อยนะที่มีจานถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือสร้างยุคเดียวกันไหม
พร้อมกันก็คือพอปรับพิมพ์นี้10-20 องค์หลวงพ่อพอใจแล้วก็จะพอแล้วก็
อืม ครับผม
นั่งแกะพิมพ์ไปอีกแกะเป็นพิมพ์ก็มาเป็นล้อเป็นขุนแผนเป็นขนุนอีก
ก็ อ่า ครับผมสวยนะ
นี่หลังจานสวยมากอันนี้ลูกศิษย์
โอ้ท่านเก่งนะ ท่านเก่งนะท่าน้มีฝีมือเชิงศิลปะสวยมากเลยอ่ะ
ต องการกันมาก ใช่ครับท่านแกะเอง
ครับผม
นี่ก็น้อยนะครับ
อืมถ้าให้พูดหลักๆวัตถุมงคลท่านนะที่น่าสนใจ ขอหลักๆพี่มีอะไร
ก็
ก็เนี่ยที่ผมหยิบมาใช่ไหม
ใช่ครับชุดโบราณเนี่ยลูกศิษย์จะนิยมกันมาก
ชุดปิดตา นี่ นี่นะฮะ
แล้วก็หายาก
ครับ ของเลียนแบบนี้ยังปัจจุบันนี้
ยังไม่พบ
ครับผม
ยังไม่พบ
ก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่น่าเก็บนะคุณผู้ชม
ครับ ทุกพิมพ์พระปิดตาทั้งหลังอูมหลังแบน
ครับ อืม
พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อะรวมกันก็ไม่เกิน200 องค์
ครับแต่ว่าน้อยจำนวนการสร้างน้อย
น้อยน้อยมากครับเขาน้อยมาก
คือเป็นงานศิลปะที่ท่านสร้างด้วยเจตนาบริสุทธิ์จริงๆฮะแล้วนี่ฮะ
ใช่บรรจุกุ นี่ก็เหมือนกันเป็นพิมพ์หลวงพ่อโต
ครับ
หลวงพ่อโตแต่ว่าองค์นี้แปลกก็คือท่านอิงแบบโบราณเพราะว่าสมัยโบราณไม่มีสร้อยไม่มีอะไรจะใช้เป็นเศษผ้าเศษจีวรพระ
ครับ อ่า ครับผม อืม
ร้อยพระ
อ๋อกำลังหมายถึงตรงนี้ผมกำลังว่ากำลังจะถามนี่ถูกไหม
ด้านหลัง ครับ ท่านใช่ครับ
คือเป็นให้เอาไปร้อยเป็นห่วงไปเลยแหละ
ใช่ท่านพอท่านบอกว่าพอพระกำลังหยุ่นหยุ่นท่านก็บีบแล้วก็เอาก้านธูปเจาะรู
ครับผมเจาะรูอ๋อนี่
เลยกลายเป็นหลวงพ่อโตหูไห
ครับผมนี่
คือเหมือนหูไหสมัยโบราณครับ
อ่าครับผม
เป็น
เพราะสมัยก่อนเขาไม่มีห่วงไม่มีอะไรนะไม่มีเลี่ยมพระก็เป็นสมัยเป็นอย่างเงี้ยแหละเอาเชือกร้อยเข้าไปเป็นสร้อย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผมครับผม
ข้างหลังนี่ก็จานมือถูกไหมฮะจานเปียก
ท่านจานเปียกเหมือนกันครับ
ครับผม
หายากนี่ก็หลักสิบองค์เหมือนกัน
ครับผม ต่อมาครับ นี่นะฮะ
ครับอันนี้พิเศษอีกหน่อยคือว่า
ครับ
ด้วยความเป็นทรงกลมเนี่ยทรง
อืม
จันลอย
ครับผม
กลมแบบเนี้ยผมถามว่าหลวงพ่อครับกลมๆหลวงพ่อใช้อะไรทำท่านบอกว่าถ้าใช้กระบอกไม้ไผ่
อืม ครับผม กดเนี่ยนะ
กดพิมพ์พระกระบอกไม้ไผ่จะเห็นด้านข้างจะเห็นเป็นลายเหมือนเสี้ยนไม้ไผ่
อ๋อนี่เป็นเสี้ยนไม้ไผ่ ฮะ
ท่านก็เป็นภูมิของท่านเหมือนกัน
อ่าครับผม
แล้วก็น้อยเหมือนกันหลักสิบ
เป็นเทคนิคเชิงช่างของท่านนะฮะนี่
ใช่ครับนี่ก็อีกพิมพ์หนึ่งเป็น <laughs> พิมพ์งมน้ำอ้อยครับ
เหมือนกบน้ำอ้อยครับผม
มันจะเป็นรอยเสี้ยนเหมือนกระบอกไม้ไผ่เหมือนกัน
ครับแล้วก็มีรอยจานด้วยนะ
ใช่ครับบางองค์
ครับผม นี่ฮะต่อมา
นี่นางพญา
ครับ
สร้างบรรจุกุเหมือนกันแต่ว่าเนื้อผงใบลานเนี่ยจะสร้างน้อยกว่าเนื้อดินเผา
อืมอืม ครับ ส่วนใหญ่ท่านก็จะสร้างเป็นแบบพิมพ์ยอดนิยมพระกุโบราณนะ
โบราณครับผม
อ่า
ครับแล้วก็ทาทอง
ครับผมนะแล้วก็สังเกตดูนี่มีตะกรุดด้วย
ครับ
อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะท่านเป็นที่สืบทอดวิชามา
อันนี้ถือว่า เป็นสุดยอด ครับสุดยอดของท่าน
นะฮะ ตะกรุดท่านแตกต่างจากหลวงพ่อย้อยยังไง
เหมือนกันทุกอย่างเพราะท่านบอกว่า
ครับผม อืม
เราเรียนมายังไงแล้วก็ทำอย่างนั้นอย่าไปแปลกครูแปลกอาจารย์หลวงพ่อพูดอย่างนั้น
นะฮะ ครับผมนี่นะฮะ
วิธีการลงก็
ครับ
พิสดารเหมือนกันครับ
ครับผม
คือต้องลงตะกรุดมหาจักรพรรดินี่ต้องลงในโบสถ์
อืมอืม
ผมเคยเฝ้าท่านครั้งหนึ่ง ว่าท่านจะจานตะกรุด
ครับ
จักรพรรดิ
ครับ
เริ่มจากตอนช่วงเช้าเนี่ยหลวงพ่อฉันเช้าเสร็จ เนี่ย เราก็ต้องเตรียมเครื่องเส้น
ครับ ครับ
พวกดอกไม้พวกธูปเทียน
อ่าฮะครับ
เสร็จปั๊บก็เข้าโบสถ์
ครับ
เตรียมน้ำไว้ให้หลวงพ่อ1 ขวด
อืมฮึ
หลวงพ่อจะเข้าไปจานตะกรุดเริ่มจานในโบสถ์พอท่านจุดธูป บอกกล่าวครูบาอาจารย์เสร็จท่านให้ออกจากโบสถ์เลยท่านบอกแรงอยู่ไม่ได้
ขอให้ท่านอยู่ให้ท่านอยู่ลำพังองค์เดียวครับผม
เดิมจะเฝ้าท่านอยู่ข้างในครับเราก็อยากเห็นเหมือนกันแต่ว่าท่านบอก
ครับผมอืมอืมให้ออกไป
ให้ออกไปให้ออกไปแล้วก็ปิด
ครับ
หลังจากนั้นน่ะตั้งแต่3 โมงเช้าอ่ะ
อืม
ท่านจะไม่ออกมาเลย
ครับผม
จะได้ยินแต่เสียง เรียกสูตรเรียก
อ๋อ
สวดมนต์วน
คาถาของท่านนะว่างั้นนะครับผม
ครับ จนถึง1 ทุ่มครับหลวงพ่อถึงจะออกมาครับ
อ๋อเหรอฮะอ๋อแล้วท่านออกมาเป็นไง
ก็ครั้งหนึ่งก็จะได้สัก
คือท่านออกมาแบบท่านออกมาท่านก็ปกติดีหรือท่านแบบว่าดูมีอาการอ่อนเพลียไงไหม
ปกติครับแต่ที่เห็นแปลกๆก็คือ
ครับผม
ท่านออกมาตาท่านจะแดงก่ำเลยแล้วก็จะมีคราบเหมือนคราบน้ำตาเนี่ย
อืม ครับผมครับผมอ๋อเหรอฮะ
ก็หลังจาก
ฮะ
เข้าไปทั้งวันเนี่ยหลวงพ่อบอกจะจานได้ก็ไม่เกิน11 ดอก
แค่นั้นเอง
เพราะยาก
ครับผมอืมอืม
จานเป็นตาม้ามักลุก
อืมอืมอืม
216 ช่อง
โอ้โฮแล้วต้องมาเขียนทีละตัว
แล้วใช่ครับแล้วก็ต้องม้วนให้เสร็จต้องม้วนให้เสร็จทำให้เสร็จในโบสถ์ครับ
ต้องใช้น้ำหนักในการเขียนด้วยนะ ตามฤกษ์ยาม อืมอืม
พอหลังจาก ว่างผมก็เลยถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อออกมาทำไมตาแดง
ครับผม อา
ท่านบอกว่า มันเขียนยากแล้วก็ช่องจำนวนช่องมาก
อาครับผม ครับผม
เคยเห็นหลวงปู่ย้อยทำ
อืม
ก็เลยจำ
อืม
ว่าถ้ากระพริบตาพอเรากระพริบตาปั๊บเนี่ย
อืม
ช่องมันจะเบลอซ้อนกันหมด
เข้าใจอ๋อ
ท่านบอกเลยต้องฝึกให้จนเข่ง
อาครับผม
แล้วก็เพ่งไม่กระพริบตา เท่ากับว่าในการจานแผ่นหนึ่ง216ช่องเนี่ยท่านจะไม่กระพริบตาจะเพ่งจนตาแข็งแดงก่ำแดง
ท่านไม่กระพริบตาเลย ครับผมโอ้โฮ
น้ำตา
อืม
ไหลนะครับแต่ละดอก
ปัจจุบันนี้ท่านยังทำอยู่ไหมครับ
สำหรับตะกรุดมหาจักรพรรดิเนี่ยถ้าไม่ใช่ มีวาระสำคัญจริงๆจะไม่ได้ลง
ครับผมอ๋อ
เพราะลงค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน
ครับ เอาเป็นว่าเนี่ยเท่าที่ฟังเนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอยากจะให้พี่เหน่งเนี่ยพารายการไปสนทนาธรรมกับท่านที่วัด
โอ้ได้ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีเลยครับ
ไปถ่ายที่วัดนะครับนะฮะแล้วก็ไปแบบ ขอความเมตตาท่านนะฮะไปพูดไปแบบ
ครับ
สนทนาธรรมเผื่อคุณผู้ชมจะได้นำคำสอนของท่านไปใช้เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตอะไรก็ตามแต่
ได้ยินดีครับ ครับ ยินดีครับยินดีครับ
นะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วครับพี่ขอบคุณมากนะพี่เหน่งที่มาแนะนำให้เราได้รู้จักกับพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกรูปหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งถือได้ว่าตอนนี้ท่านมีชื่อเสียงมากในจังหวัดสระบุรี
ครับในจังหวัดใกล้เคียงครับผม
นะฮะ ขอบคุณมากครับผมนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจรออยู่นะครับพักกันสักครู่เดียวครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา